คนนี้ ให้ไปร่วมทุกข์กับโยมอีกเหรอ โยมอยากเห็นแม่ของเรา ต้องพบจุดจบแบบพ่อเหรอ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อเราอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะยอมทนเห็นโยม ต้องมาไล่ฆ่า ไล่ทำร้ายแม่แบบนี้ ไอ้สิ่งที่โยมควรทำในวันที่พ่อเราจากไป นั่นคือทำบุญกรวดน้ำไปให้เขา ไม่ใช่โยมมาไล่ทำร้ายคนที่เขารักแบบนี้ โยมลองคิดดูให้ดี ว่าไอ้สิ่งที่โยมทำอยู่มันถูกต้องแล้วเหรอ โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วแม่ล่ะ โยมไม่รักเขาเลยเหรอ เขาเสียพ่อไปคนหนึ่ง เขาก็ทุกข์ใจพออยู่แล้ว แล้วมาวันนี้ลูกของเขา มาไล่ฆ่าไล่ตีเขาแบบนี้ โยมรู้ไหม ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นคนอุ้มท้องโยมมา ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงคนนี้คนที่โยมเรียกเขาว่าแม่ ไอ้คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามนุสน เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ปราดนิพนธ์อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพธิ์ศพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วโยม หยุดเถอะ แล้วมาบวชอยู่กับอาตมา มาสู่บุญให้พ่อเรากัน กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน หยุดเถอะดาว พี่ขอนะหยุดเถอะ ขอโทษแม่ แม่ ขอโทษ อโหสิกรรมนะลูก เจริญพรนะโยม เจริญพรนะโยมนะ